สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาพามาชมบ้านสวยโครงการมัณฑนาเลควัชรพลนะคะ โครงการนี้ตั้งอยู่ติดกับถนนสุขาภิบาลห้าค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ในส่วนของ The Grand Zone นะคะ ติดกับถนนเมนของโครงการค่ะ บ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านไซส์ใหญ่สุดนะคะ มีพื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ภายในมีการรีโนเวทใหม่สวยงามน่าอยู่มากเลยค่ะ หลังนี้จะอยู่ที่ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนอนแม่บ้านและ หนึ่ง ห้องน้ำแม่บ้านแยกส่วนนะคะ อีกทั้งยังมีห้องอเนกประสงค์และห้องทำงานด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในบ้านกันดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถในร่มได้ สาม คันค่ะ แต่หน้าบ้านมีพื้นที่กว้างค่ะ สามารถจอดได้ถึง หก คันเลยค่ะ เข้ามานะคะจะเป็นในส่วนของพื้นที่รับแขกนั่งเล่นนะคะ ภายในโปร่งโล่งน่าอยู่ค่ะ มีหน้าต่างโดยรอบเลยค่ะ บ้านหลังนี้รีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนสวิตช์ไฟใหม่เป็นของ Panasonic ใช้วัสดุและอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดอย่างดีค่ะ มีแอร์ สิบเอ็ด เครื่อง เป็นแอร์ฝังฝ้า สาม เครื่อง และแอร์ติดผนัง แปด เครื่องค่ะ มีกล้องวงจรปิด สิบหก ตัวค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโถงรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ในส่วนของห้องนอนชั้นล่างนะคะ หรือจะปรับเป็นห้องทำงานได้ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ เชื่อมต่อมายังบริเวณนี้นะคะ เป็นส่วนของครัวค่ะ ครัวมีเคาน์เตอร์ built-in เรียบร้อยแล้วค่ะ แยกเป็นสัดส่วนเลยค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ในส่วนซักล้างนะคะ ต่อเติมปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยเลยค่ะ เชื่อมต่อมายังในส่วนของห้องแม่บ้านค่ะ ห้องแม่บ้านและห้องน้ำแม่บ้านแยกส่วนนะคะ บ้านหลังนี้นะคะได้ต่อเติมในส่วนของห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ค่ะ เดินเชื่อมมากับตัวบ้านมีหลังคานะคะ สามารถปรับเป็นห้องนอนชั้นล่างได้อีกหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ มีการต่อเติมเป็นในโซนของนั่งเล่น outdoor ได้นะคะ หรือจะปรับเป็นโซนเลี้ยงสัตว์ได้ค่ะ เราไปชมชั้นสองกันเลยค่ะ ขึ้นมานะคะจะพบในส่วนของโซนชั้นลอยนะคะ สามารถทำเป็นห้องพระได้ค่ะ เชื่อมต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโถงนั่งเล่นชั้นบนนะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอน master นะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ มีส่วนของ walk-in closet นะคะ เชื่อมมายังห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำนะคะ ในห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะ สามารถปรับเป็นห้องทำงานได้ค่ะ ห้องนอนใหญ่มีระเบียงกว้างมากเลยค่ะ ห้องนอนที่สองค่ะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำกั้นแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ และมีที่นั่งอาบน้ำด้วยค่ะ และนี่เป็นห้องนอนที่สามนะคะ ห้องกว้างค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้รับชมบ้านกันไปแล้ว สวยน่าอยู่มากเลยใช่ไหมคะ ที่โครงการนี้นะคะยังมีจุดเด่นก็คือ พื้นที่ส่วนกลางขนาดกว้างถึง ห้าสิบ ไร่ ร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ ทะเลสาบขนาดใหญ่ และอีกทั้งยังมีสโมสรสระว่ายน้ำฟิตเนสครบครันเลยค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ ฝากติดตาม INTERHOME Channel ด้วยนะคะ วันนี้นิชาขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ